สวัสดีครับเจแปนมาเสะมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
เย้พบกับจักรและเอมมี่เหมือนเดิมนะครับหรือว่าเชฟเอมมี่นั่นเองนะครับผม
ครับผม ครับ
ก็คลิปนี้นะฮะเรายังอยู่กันที่โอซาก้ากันนะครับแน่นอนด้านหลังบอกอยู่แล้วว่าเราอยู่กันที่เซ็นทาราแกรนด์โฮเทลโอซาก้านั่นเองนะครับอ่ะ
อืม ใช่แล้วครับอย่างเงี้ยเราให้ดู
หลบให้ดู หลบให้ดู <laughs> ก็คลิปนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆนะครับไปศาลเจ้าชื่อดังในย่านนัมบะต้องบอกว่าศาลเจ้าแห่งนี้ดังที่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะจริงๆก็มีชื่อเสียงมาตั้งยาวนานมากแล้วหลายร้อยปีแล้วด้วย
ใช่
อืม
นะครับศาลเจ้าแห่งนี้นะฮะมีชื่อว่า Namba Yasaka shrine นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับ
ก็สัญลักษณ์ของศาลเจ้าแห่งนี้ถ้าเกิดใครที่แบบดู ไอ จี หรือดูรีวิวบ่อยๆเนี่ยก็คือจะมีหัวสิงโตใหญ่ๆอยู่นั่นเองนะครับ
เออ ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญเลย
ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของคนรุ่นใหม่ที่มาเที่ยวนัมบะนะคะเพราะว่าบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากๆไม่เคยเห็นศาลเจ้าที่มีหัวสิงโตใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะในญี่ปุ่น
เออ ครับ ใช่ ใช่ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆพักที่นัมบะนะฮะหรือพักที่เซ็นทาราตรงนี้เองเนี่ย
เออ
สามารถเดินไปที่ศาลเจ้าแห่งนี้ได้เลยนะฮะประมาณห้าถึงสิบ
ใช่แล้ว
นาทีกำลังชิลๆนะครับผม
อา ถูกต้องค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเดินไปที่นั่นกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้โอซาก้าร้อนมากนี่เรายังไม่ทันออกจากโรงแรมเลย
เออ
หน้านี่คือมันแล้วโอ้ย
เหงื่อซึมแล้วนะคะ
นี่ขนาดแดดไม่ออกด้วยนะเนี่ยเออแต่เป็นว่าเราสู้ครับไม่ว่าจะแดดออกแดดแรงฝนตกหนักแค่ไหน
เออ <chuckles> เออนี่ก็เตรียมร่มมาด้วย <chuckles>
ร่มพร้อมทุกอย่างพร้อม
เพราะเขาบอกว่าตอนบ่ายฝนจะตกนะคะเราก็สามารถยืมร่มจากที่โรงแรมได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่เราไม่กลัวครับเราลุยสู้แน่นอนว่าแล้วก็อย่าเสียเวลาเลยฮะไปกันเลยดีกว่าครับเย้
อืม
เราเดินออกมาจากโรงแรมนะฮะเซ็นทารานะครับแล้วก็วันนี้ลมแรงมากแล้วก็ฝนตกนะครับเราก็เลยยืมร่มมาใหญ่มากครับที่โรงแรมมีร่มให้พร้อมเลยนะฮะแล้วก็เราเดินไปทางนี้เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณสิบนาทีนะก็จะถึงศาลเจ้านะครับเราเดินอ้อมห้างยามาดะเดงกิลาบิมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปอีกไม่นานคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะฮะวันนี้อากาศอาจจะไม่ค่อยดีแต่ก็ใช้ได้อะไรเอ่ย
โอ้เมลอนปัง เราเห็นร้านเมลอนปัง
อ๋อตรงข้ามนั้นมีแบบ
มีป้ายแปะว่าโออิชิเมลอนปัง
แปลว่าเมลอนปังอร่อย เฮ้ยแต่ว่าร้านมันเท่มากเลยซูมให้ดูนะครับว้าวเมลอนปังเป็นยังไงฮะร้านนี้ดูแนวมากดูคลาสสิกมากเลยนะฮะแต่ว่าเราเพิ่งทานอาหารเช้ามาคิดว่า น่าจะไม่ทานแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปที่ศาลเจ้าก่อนนะครับหรือว่าเชฟอยากจะทานอิ่มไหม
อิ่มแล้ว
โอเคจบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เรียบร้อยกันมาทันทีระหว่างทางเดินผ่านก็จะเจอร้านนี้ครับ Chelsea Tea House นะฮะ
น่ารักมาก
ร้านน่ารักสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆโอ้โห
ขนมอะไรให้กิน
แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์ร้านกาแฟที่แบบคุณลุงคุณป้าชอบทานสมัยเมื่อก่อนนี้นะฮะเฮ้ยโอ้โห ดูดีมาก
Special Lunch ก็คือรวมกาแฟด้วยอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยน
ไม่แพงนะมีอาหารด้วยแล้วก็มีกาแฟด้วย
คือให้เลือกระหว่างมีเอบิฟราย
เออ ครับ
กุ้งทอด
ครับ
หรือว่าจะเป็น คืออะไรนะ Filet fish
อ๋อ ปลาทอด
ปลาทอด filet
โอ้ นี่คือสไตล์แบบอังกฤษเลยนะเนี่ย เชลซีนี่มาจากอังกฤษไง ว้าว เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่ทางผ่านเลยนะฮะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเดินตรงต่อไปเลี้ยวขวา แล้วก็จะถึงแล้วนะครับศาลเจ้านี้ เดินมานิดเดียวถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่เลยครับศาลเจ้าแห่งนี้ อันนี้คือปากทางเข้านะครับศาลเจ้า Namba Yasaka Shrine นั่นเองนะครับ ทางเข้าก็จะแบบสไตล์ศาลเจ้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าข้างในนะฮะต้องบอกว่าเด็ดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับปากทางเข้านะฮะนี่สัญลักษณ์ของศาลเจ้านะครับ ก็เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ผู้คนอาจจะบางตานิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าฝนมันก็โปรยๆลงมาพอสมควรแล้วนะครับ พอเข้ามาในศาลเจ้าปั๊บนะฮะก็แน่นอนครับก็จะเจอที่ล้างมือตรงนี้นะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ของศาลเจ้าแห่งนี้นะครับก็คือสิงโตนั่นเองนะครับ แม้แต่ที่ล้างมือก็ยังมีสิงโตนะฮะประดับอยู่นะครับโอ้โหเรียกว่าปล่อยน้ำจากปากสิงโตเลยทีเดียว อันนี้คือสัญลักษณ์ของที่ศาลเจ้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าเท่มากเลยนะฮะโอ้โห แล้วก็ดูครับด้านซ้ายนี่โอ้โหอันนี้อลังการกว่าอีกครับผม สุดยอดใหญ่มากฮะแล้วก็มีตัวเล็กด้วยเฮ้ยอันนี้ลูกสิงโตนะฮะนี่ประดับอยู่อันนี้ก็เป็นเหมือนเทพพิทักษ์ศาลเจ้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเสาทางฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็ฝั่งขวาฝั่งนู้นก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วข้างๆสิงโตเนี่ยนะฮะก็คือจะมีที่เขาแปะอ่าตัวคำเขาเรียกว่าไงเสี่ยงโชคนะฮะใครที่ได้โชคไม่ดีก็คือจะต้องมาแปะทิ้งไว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้เขาก็จะห้อยกันเป็นพวงแบบนี้เลยนะฮะเออแจ๋วดีนะครับแต่ว่าไฮไลท์สุดนะฮะก็คือนี่ครับสิงโตใหญ่ยักษ์องค์นี้ฮะโหใหญ่มากคุณผู้ชมนี่คือแบบต้องแหงนหน้ามองอะ โอ้โหอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ให้ดูสเกลของขนาดชัดๆว่าใหญ่ขนาดไหนโอ้โห Oh my god ใหญ่แบบสุดๆไปเลยครับแล้วก็ด้านในนะฮะก็จะมีอ่าองค์เทพนะครับอยู่ด้านในของปากของสิงโตแห่งนี้นะฮะสิงโตก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของผู้คุ้มครองปกป้องปกปักรักษาศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเองใหญ่ไหมครับเชฟ
โอ้ใหญ่กว่าที่คิดไว้
เหรอ
เพราะที่เห็นคนไปถ่ายในรูปก็คือดูแล้วแบบตอนแรกนึกว่าแบบเป็นแค่หัวนิดนิดเดียว
อืม เออ
แต่นี่คือใหญ่มากแสดงว่าตอนที่เขาถ่ายน่าจะต้องแบบอยู่ไกลเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเข้าใจเลยถ้าเกิดคนเยอะอะถ่ายยากมาก
<chuckles> ฮะ
แต่ว่าอันนี้พอด้วยความที่มันใหญ่ก็แอบแบบเออแอบหลบหลบมุมถ่ายซ้ายขวาได้บ้าง
ก็ชิลๆหน่อย
ใช่
วันนี้คนไม่เยอะเท่าไรด้วยนะครับ
เออ
โอ้โฮดูไซซ์แหงนมองแล้วก็เริ่มเมื่อยคอแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีป้ายขอพรด้วยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของศาลเจ้าก็คือสิงโตเพราะฉะนั้นป้ายขอพรเนี่ยก็จะเป็นตัวหัวสิงโตด้วยนะครับอาเป็นไงเรียกว่าโอ้โฮป้ายนี่คือแน่นมากครับเต็มไปหมดเลยมีหลายภาษามากครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับแม่เยี่ยมถัดจากป้ายมานะฮะ ตรงนี้ครับก็จะมีอีกนะฮะ และก็แน่นอนมีสิงโตอีกนะฮะ โหแล้วสิงโตตัวนี้ท่าเท่มาก นี่เป็นไงฮะ ยกขาโชว์ โอ้โห เท่ระเบิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถไหว้ได้นะฮะ ใครสนใจมาไหว้ก็คือมาไหว้ตรงนี้ได้นะครับ พอเสร็จจากตรงนั้นมานะฮะ ก็คือเดินมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็จะมีจุดที่เอาไว้ขายเครื่องรางนะฮะ รวมไปถึงเอ่อ ซี เอ็ม ซี เสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับ ซี เอ็ม ซี เนี่ยจะ หนึ่ง อัน สองร้อย เยนนะครับ ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับผม ที่นี่ก็จะมีเครื่องรางที่หลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์เลยนะฮะ เป็นหัวสิงโต โอ้โห
อืม
เฮ้ย จริงๆมันน่ารักมากเลยนะ
นะ
เออ แล้วก็จะมีแบบเหมือนแบบเป็นแท่นวางด้วยนะ
อืม
อันนี้ หนึ่งพัน เยนนะฮะ
อืม
โอ้ย อันนี้ก็เท่นะ ว้าว
twenty-five, thirty.
นี่นะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเขียนอันนี้ก็คือเขียนได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนเครื่องรางไม้ด้วย เอ้ย อันนี้ก็เป็นแบบ ห้าร้อย อันนี้ก็สวยนะ เขาบอกว่าแบบเหมือนกับยังไงอะ ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปนะฮะ ให้แบบไม่เดือดร้อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอีกหลากหลายนะฮะ
เป็นหัวเสือ
เออ อันนี้จะเป็นหัวเสือ
อืม
เบอร์แปดกับเบอร์เก้านะครับ นี่นะฮะ
อืม
โอ้โห มีหลายลายให้เลือกมากเลยนะ มี Hello Kitty ด้วย โอ้ น่ารักมาก
อืม อืม
โอ้โห ใครสนใจก็คือราคาอันนี้ หนึ่งพัน เยนนะครับ มาดูหัวสิงโตใกล้ๆนะฮะ ก็จะเห็นเลยนะฮะว่าฟันเนี่ยเป็นสีทองเท่มาก โอ้โห ก็คือเนี่ยสามารถเดินเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับว่าหัวสิงโตมันเป็นยังไง ข้างในปากมันมีอะไรยังไงนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นที่แบบ เอ้ย สวยงามเลยอะตรงนี้ เลิศ เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็น อ่า โชคนะฮะ ก็คือเสี่ยงดวงนะครับว่าเราโชคเป็นยังไง เป็นก็จะเป็นตัวปลานะครับ และด้านในมันก็จะมีกระดาษแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งกระดาษเนี่ยก็จะเขียนดวงของเราอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราได้ดวงไม่ดีก็คือไป พับแขวนไว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดวงดีก็กลับบ้านได้เลย ก็คือชิ้นละ ห้าร้อย เยนนะฮะ ให้เราหยอดเหรียญตรงนี้ แล้วเราก็เลือกปลาได้นะครับ ว่าจะเอาสีอะไร มีหลายสีเลย สีชมพู สีแดง สีทองนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีแบบน่ารักด้วยนะฮะ สีขาวอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็จะมีรูปอยู่ เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มีสีฟ้าด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นแขวนเต็มเลย ก็คือเขามาแขวนต่อตรงนี้ก็มีนะฮะ ของใครที่แบบอยากจะเขียนป้ายอวยพร เอ้ย ป้ายขอพรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับศาลเจ้าเล็กๆด้วยนะฮะ และก็แน่นอนนะครับ มีเทพองครักษ์นะฮะ สิงโตนะฮะ นี่อยู่สองตัวนะครับ อยู่ข้างหน้า คอยปกปักรักษานะฮะ เท่มาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะคือถ้าเกิดมีทางเข้าอีกหนึ่งทาง แล้วก็จะมีบ่อน้ำเหมือนกันนะครับ นี่
เอาไว้ล้างมือ
ร่มรื่น เออ นะฮะ ปกติก่อนเข้าศาลเจ้านะ เขาก็จะล้างมือกัน เขาเรียกว่าเป็นการกำจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากศาลเจ้า เพราะว่าศาลเจ้าเนี่ยคือเป็นศาลที่บริสุทธิ์นะเราได้ความรู้ใหม่นะฮะจากศาลเจ้าแห่งนี้ด้วยนะครับ อ่านเป็นภาษาอังกฤษก็คือ this area is the birthplace of Namba Negi นะฮะ
นัมบะเนกิ
Negi ก็คือต้นหอมนะครับ ก็คือ Namba Negi ก็คือเป็นต้นหอมของนัมบะเขาบอกเกิดที่นี่นะฮะ
เป็นทรงนี้อันใหญ่ๆแต่ต้นหอมของที่ญี่ปุ่นเขาจะใหญ่มากนะคะ
โอ้ โอ้เท่มากเลย อืม
อย่างที่บ้านเราจะเป็นเล็กๆใช่ไหม แต่ของญี่ปุ่นเขาเป็นต้นใหญ่มากเลยอะ
ใช่ ใช่แล้ว
แบบบ้องเท่านี้อืม
เออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังมองหาอยู่เหมือนกันนะว่าในศาลเจ้ามีหรือเปล่า
อยู่ตรงไหน
เออ อาจจะไม่มีแล้วมั้งแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือจุดกำเนิดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นต้นหอมของนัมบะก็คือที่นี่แหละ
เจ๋ง อืม
คือ original ดั้งเดิมที่แรกเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีตาประทับด้วยนะว่าได้รับการรับรองเรียบร้อย อันนี้
อ๋อสุดยอด
เป็นจุดกำเนิดเลย
ไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ <chuckles> ไม่ไม่น่าจะอยู่หลังข้างนั้นนะ
ขอดูหน่อยดูหน้าตาหน่อย
<chuckles> เป็นไงครับเชฟครับ
ได้ดื่มด่ำรอบๆ โดยแบบแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเล็กมาก
อืม
แต่ว่าก็ดูแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยมันมีมายาวนานมาก หลายร้อยปีแล้ว แล้วก็แต่ก่อนเขาบอกว่ารวมกันระหว่างศาสนาชินโตกับศาสนาพุทธสมัยก่อนมันยังไม่ได้แยกกันใช่ไหม
ครับ
ที่เนี่ยก็เป็นที่รวมใจของแบบคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยของนัมบะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันศาสนามันแยกออกจากกันแล้วเป็นศาสนาแบบชินโตศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนอะไรๆก็เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนมาหลายตลบมากจนกลายเป็นตอนนี้นะคะอืมแต่ว่าก็ยังเป็นที่แบบยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในเมืองนี้อยู่
อืม ครับผม ใช่แล้วก็แน่นอนครับ
อืม
นอกจากเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนที่อยากจะมาถ่ายรูปลง Instagram ด้วยนะครับ
<chuckles> ใช่เขาบอกว่าแล้วตอนนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ครับ อื้อฮือ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้
ครับผม
เฮ้ยแต่จริงๆมันก็ทำให้แบบการค้าธุรกิจมันก็เจริญขึ้นด้วย
ใช่ๆๆจากปกติคนไม่ค่อยเดินมาทางนี้
เออใช่ยิ่ง
คนก็จะเดินมาทางนี้มากขึ้นด้วยเนาะอืม
ถูกต้องถูกต้องมันก็ทำให้แบบตรงเนี้ยก็เศรษฐกิจก็อาจจะแบบ
นักท่องเที่ยวเนาะ
โฟลว์ เข้ามาได้
ใช่
ก็ถือว่าโอเคได้อยู่อืม
ดีครับเพราะจากก็เห็นด้วยแนะนำว่าตอนเนี้ยตรงใจกลางนัมบะตรงกูริโกะเนี่ยมันแออัดเกินไปแล้ว
อืม แน่นมากแล้วใช่
อืม ถ้าเกิดเดินมาข้างนอกหน่อยก็จะรู้สึกสบายหน่อย <chuckles> ให้มีอากาศได้สูดบ้างนะครับแต่ที่นี่อากาศบริสุทธิ์มากเลยนะครับในศาลเจ้าเนี่ย
ใช่จริง อืม
ที่จริงแล้วนะครับตรงหัวสิงโตเนี่ยนะครับก็คือมีเทพเหมือนกัน แล้วก็มีที่ใส่เหรียญเอาไว้ให้อวยพรเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากคนเขาก็จะมาไหว้ตรงนี้มากกว่า เพราะว่าอ่าทางฝั่งนั้นเนี่ยคนถ่ายรูปเยอะมากนะครับ ก็เลยเขาคงกลัวเกะกะเฟรมกันเขาก็เลยมาไหว้ตรงนี้กันเสียเยอะนะครับ ใช่ไหมครับเชฟเอมี่
อันนี้เป็นโบสถ์หลัก
นี่บนหลักใช่ไหม
ที่มีมายาวนาน
เออโอเคครับผมจัดไปครับอ่ะเราไหว้ขอพรพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าระหว่างเชฟไหว้นี่เราก็จะเห็นหัวสิงโตไปด้วยนะครับเท่มากอ้าวพอเชฟเห็นอ่าเขาเรียกว่าเซียมซีเสี่ยงดวงนะฮะก็เลยจะขอลองหน่อยนะครับอันละห้าร้อย
น่ารักมากที่มันมีปลาด้วยมีสีชมพูสีแดง
ครับ ว้าว
แล้วก็มีสีทองด้วย
มีหลายสีนะจัดไป
ก็คือคนละห้าร้อยเยนสองคนหนึ่งพัน
โอเคอันนี้หนึ่งพันหนึ่งสองคนนะฮะได้ลุยครับ ของจากขอสีทอง อาจจะต้องหยิบเองแล้วกัน
ใช่ เพราะว่าของจาก
<chuckles> ดวง ดวงจะได้ตรง
อืม
ปัมปะดัมปัมปัมของเอ็มได้แล้ว อุ๊ย ของเอ็มก็ได้แล้วกันเนี่ย เราหยิบแล้ว แล้วก็คืน แล้วก็เปลี่ยนอันได้ปะ
เราก็ต้องอ่านก่อน
มาแล้ว
เราไม่สามารถเปลี่ยนอันได้แล้ว
นั่นสิครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะ
ตอนที่ล้วงตอนที่ล้วงลงไปอะ ทำ ทำจิตใจแน่วแน่หรือเปล่าเราอะ
ไม่ค่อยแน่วแน่เท่าไหร่ งั้นเราต้องไปเปลี่ยนไหม
<chuckles> ไม่ได้แล้ว เอาไม่มาแล้ว
<chuckles> โอเค เรามานั่งโต๊ะเปิดดูกันนะฮะ ว่าดวงเป็นยังไง ก็คือมันก็จะมีดวงเสียบอยู่ที่หางปลานะฮะ
ใช่แล้วก็เอาออกมาเขาเรียกว่าโอมิกุจินะคะ
เอาออกมาดูหน่อย โอมิกุจิเหมือนกับเสียงเซียมซีคำทำนายเออนะฮะ
คำทำนาย ใช่
เสียงดวง ขอให้มีภาษาอังกฤษด้วยเถิดเพียง โอ้โห ไม่มีภาษาอังกฤษจ้ะ
อันนี้เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาบอกว่าแปลว่าอะไร
<chuckles>
เอาไปไปเปิดดิกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตใช้ Google Translate ก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง
อืม
หลังจากเราดูดวงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถือว่าใช้ได้เลยนะ not bad เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ผูกดวงไว้ที่นี่
อืม
เราจะเอากลับบ้านด้วย
ใช่แล้ว
เราจะเอาปลาน้อยกลับบ้านด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
น่ารักมาก
อืม
อันนี้เชฟใส่ห่อกลับมาอย่างดีมากเลย
แล้วก็เอาไปหยอดคืนที่เดิม
แล้วก็เอาเงินคืนด้วย
เอ้ย ไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่
ไอ้ตรงช่องที่เอาคืนใส่คืนเนี่ยมันหยิบออกง่ายมากแต่ไอ้ช่องที่เอาเงินออกมันไม่ได้ค่ะ
พูดเล่นนะพูดเล่น ครับ <chuckles>
ใส่แล้วใส่เลย
คือ คือเงินอะหยอดแล้วหยอดลงไปเลย เอามาไม่ได้แล้วนะฮะ
ใช่ เออ
ใครเขาจะเอาคืนเราพูดเล่นเฉยๆ โอ้ เอา
ไม่เห็นแต่อยากได้คืน
ไม่ได้ ไม่ อยากให้คืน
ก็งงจักเหมือนกันว่าทำไมอยากได้คืน
ไม่ใช่อยากให้คืน โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็คือศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยก็คือจะมีแค่นี้แหละ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าหัวสิงโตอันนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์หลักนะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้เอาไว้ไหว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโซนที่แบบเอาไว้ซื้อเครื่องรางนั่นเอง
อืม
นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ
ยอด แล้วก็มีตะเกียงข้างๆมากมายนะคะที่ห้อยๆอยู่เขามีชื่อด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็น
เดินมาแป๊บๆสนุกๆเออ ครับผม อาจจะเป็นชื่อของผู้ที่บริจาคในตอนแรกหรือเปล่าตอนสร้าง
อ๋อแล้วก็เป็นตะเกียงแขวนเอาไว้
อืม
อุ๊ยนี่มันเหมือนตำนาน
อืม
ตำนานในซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลี <chuckles>
ตกลงซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนครับ
คล้ายๆกันไหม อืม
<chuckles> ก็จะมีตำนานเกี่ยวกับพวกโคมอย่างงี้ด้วยนะฮะ
เออโคมแบบเป็นดวงแบบ
เออ
เกี่ยวกับดวงโคมชีวิตของเราอะไรเงี้ย มาฝากไว้ที่วัดอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะแบบมีความ มี เขาเรียกอะไรอะ เป็นชีวิตแบบมีความโชคดีอะไรอย่างงี้
แต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นหนังจีนหนังญี่ปุ่น
คุ้มครอง
หนังเกาหลีที่เป็นย้อนยุคอะนะ
เออ ก็จะคล้ายๆกัน
อืม เพราะพวกอะไรที่แบบเป็นไฟส่องแสงก็อาจจะหมายถึงเปรียบเสมือนชีวิต
เออ
เสมอเลยนะความหมายนะฮะอืม
ใช่ อืม
ที่นี่ก็เช่นกันนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าคนที่บริจาคพวก เอ่อ ไฟนะ ที่ไทยก็เหมือนกันตามวัดเนี่ย บริจาคหลอดไฟบริจาคอะไรเงี้ย ก็เพื่อเป็นการส่องแสงในชีวิตเรานั่นเอง
อ๋อ เออ ให้ชีวิตเราแบบแสงสว่าง มีแสงสว่าง
ใช่ แล้วก็นำทางไปสู่ความสว่าง
อืม ใช่แหละ
ความสดใส
อา
อา มันก็จะคล้ายๆกันหมดแหละนะครับ
ดูดี
อืม
อืม
ตามเรื่องเล่าต่างๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อ ตัวแท่นที่เอาไว้แห่ท่านเทพนะครับ
อืม
เหมือนกับเมื่อกี้จากดูป้ายโปสเตอร์เหมือนในเทศกาลอะไรสักอย่างอีกไม่นานนี้แหละ เขาจะแห่แล้ว เขาเลยน่าจะออกมาเตรียมเอาไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ที่เจ๋งมากคือมีป้ายไฟตรงนี้ด้วยเพื่อนๆ นี่ โอ้ย เก๋ๆนะ
เท่มาก
เออ ที่จริงที่เนี่ยศาลเจ้าไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าจุดไหว้เยอะมากเลย ด้านหลังของเอ็มนี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ แม่ โอ้โฮ เยอะเนาะ
อืม
ถือว่าใช้ได้เลย
แปลว่าตรงนี้เป็นแหล่งรวมพลังงานดี ๆ
อืม
เอาไว้นะคะ
ครับผม
อืม ก็ถือว่าโอเค
อะ
ใครที่แบบว่าอยากมาลองสัมผัสประสบการณ์
อืม
แบบวัด อ่า ศาลเจ้าญี่ปุ่น
ครับ
ที่มีมายาวนานแล้ว แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างใหม่
อืม
ก็คือเป็นหัวสิงโตอันนี้
ครับผม
ก็มาได้ เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวตรึมเลย
ใช่
แบบได้รับความนิยมมากในการถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เป็นจุดถ่ายรูป
ออกมาจากศาลเจ้าปั๊บเห็นโรงแรมโทโยโกะอินเลยนะฮะ เรียกว่าใครที่พักที่นี่ก็สามารถเดินมาศาลเจ้าใกล้มาก หรือว่าเปิดหน้าต่างมาก็เจอเลยนะฮะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะฮะ นี่ นี่คือทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางฝั่งทางซ้ายนะ อันนี้เราออกมาจากอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราออกมาจากศาลเจ้าแล้วนะครับ ได้นี่โอมิกุจิเป็นน้องปลา
มาเป็นที่ระลึกกลับบ้าน
ถูกต้องแล้วนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าไม่ใช่สิงโต แต่ก็น่ารักเลยนะฮะ
อืม
คือของญี่ปุ่นนี่คือน่ารักหมดเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นของขลังของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะประเทศเขาดูแบบมีความทำอะไรก็ดู คาวาอี้ ไปหมดเลย นะ
<chuckles> ทำให้เราแบบโอ๊ยอยากควักเงินในกระเป๋าออกมา
น่ารัก
หยอดเหรียญออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากเลยนะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็เอาเป็นว่าใครที่มานัมบะ มาชินไซบาชิ
อืม
มาโดทงบุริ หรือพักแถวนี้นะฮะ
ค่ะ
ลองเดินมาดูไม่ได้ไกลเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ใครที่แบบ เฮ้ย เดินเหนื่อยๆ เพราะตรงนั้นคนเยอะมากใช่ไหม ตรงโซนช็อปปิงอะ
ใช่แล้ว
เดินมาตรงนี้ก็คือจะสงบมาก เพราะเหมือนกับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อใครอยากจะมาถ่ายรูปกับสิงโต
อืม
มาไหว้เทพนะครับ
ขอพร อะไรอย่างงี้เออ
เออ
แล้วก็มาซื้อเครื่องรางด้วยนะคะ จริง ๆ เป็นเครื่องรางหลาย
ใช่
หลายแบบมาก
ครับผม
เออ ก็แล้วแต่เลยว่าเราแบบว่าอยากที่จะได้เครื่องรางแบบไหนกลับบ้านไปนะคะ
ใช่ ที่นี่ใช้เวลาไม่นานด้วย ประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีก็เสร็จแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
โอเค ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสั่นระฆัง กิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของ japanmase กันได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ
แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Japan
มาเซ
Mase แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย